สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์พศิริน ลิมปินันท์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน บทที่ 3 ขั้นตอนการวางระบบ และการตรวจสอบตามเกณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อให้ผู้รับการฝึกสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการวางระบบ และการตรวจสอบตามเกณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ผ่านการศึกษาเกี่ยวกับการวางระบบ การผลิตให้ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน การจัดทำเอกสารและระบบการควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบและประเมินภายใน การยื่นประเมินมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และการตรวจสอบภายนอก ขั้นตอนที่ 1 การวางระบบการผลิตให้ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เริ่มจากการวิเคราะห์กระบวนการผลิตปัจจุบัน ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ การผลิต การบรรจุ ไปจนถึงการเก็บรักษา เพื่อให้ทราบจุดที่อาจเป็นความเสี่ยง หรือยังไม่สอดคล้องกับเกณฑ์มผช จากนั้นจึงดำเนินการปรับปรุง โดยอ้างอิงจากแนวทางมาตรฐานเฉพาะรายชนิดผลิตภัณฑ์ เช่น น้ำพริก แชมพูสมุนไพร หรือผ้าทอมือ ซึ่งแต่ละประเภทจะมีเกณฑ์มาตรฐานที่แตกต่างกัน ผู้ประกอบการควรออกแบบแผนผังการผลิตที่เหมาะสม มีการแยกโซนสะอาดและโซนสกปรก มีขั้นตอนล้างมือ มีจุดควบคุมที่ชัดเจน และใช้อุปกรณ์ที่สะอาดปลอดภัย ขั้นตอนที่ 2 การจัดทำเอกสารและระบบควบคุมคุณภาพ เมื่อระบบการผลิตพร้อมแล้ว สิ่งสำคัญต่อมา คือการจัดทำเอกสาร ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ คู่มือกระบวนการผลิต ขั้นตอนการทำความสะอาดอุปกรณ์ แบบฟอร์มการตรวจสอบวัตถุดิบ บันทึกการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ระบบเอกสารนี้ช่วยให้การควบคุมคุณภาพ มีหลักฐานรองรับ สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ และเป็นข้อมูลสำคัญในการประเมินภายใน หรือยื่นขอมาตรฐานจากภายนอก นอกจากนี้ควรกำหนดเกณฑ์การควบคุมคุณภาพ เช่น ความชื้นไม่เกิน10%บรรจุภัณฑ์ต้องปิดสนิท ไม่มีสิ่งปนเปื้อน และมีการเก็บตัวอย่างสุ่มตรวจอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบและประเมินภายใน เมื่อระบบถูกจัดวางและเอกสารถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบแล้ว การตรวจสอบภายใน Internal Audit จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ โดยควรดำเนินการอย่างน้อยปีละ1ครั้ง หรือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิต ผู้รับผิดชอบการตรวจสอบภายใน ควรได้รับการฝึกอบรม และต้องมีความเป็นกลาง ตรวจตาม checklist ที่สอดคล้องกับมผช.พร้อมจัดทำรายงานและแผนการแก้ไขหากพบข้อบกพร่อง เช่น พบว่าขั้นตอนการล้างวัตถุดิบไม่มีการบันทึก หรือมีจุดอับแสงในห้องผลิต ขั้นตอนที่ 4 การยื่นประเมินมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และการตรวจสอบภายนอก เมื่อมั่นใจว่า ระบบภายในมีความพร้อม สามารถยื่นเรื่องขอรับการรับรองมผช.กับหน่วยรับรอง ได้แก่ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด โดยเตรียมเอกสาร เช่น แบบฟอร์มขอรับรอง แผนผังโรงงาน รายละเอียดกระบวนการผลิตและตัวอย่างผลิตภัณฑ์ เจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบภายนอก ซึ่งครอบคลุมทั้งระบบการผลิต เอกสารประกอบ และการสัมภาษณ์ผู้ปฏิบัติงาน หากผ่านเกณฑ์จะได้รับใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และสามารถนำโลโก้มผช.ไปติดบนบรรจุภัณฑ์ได้ การวางระบบและการตรวจสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือมผช.ไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมเอกสารเพื่อขอรับรอง แต่คือกระบวนการที่ช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ และองค์กรสู่ความน่าเชื่อถือในระยะยาว ผู้รับการฝึกอบรมที่เรียนรู้บทเรียนนี้จะมีความสามารถในการวางระบบ ตรวจสอบ แก้ไข และพัฒนากระบวนการผลิตในชุมชนอย่างเป็นระบบ เป็นรากฐานที่มั่นคงในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ตลาดที่กว้างขึ้น และในบทเรียนต่อไป เตรียมพบกับอีกบทเรียน กรณีศึกษาความสำเร็จ เพื่อลดความเสี่ยงธุรกิจชุมชน